มันขวัญยืนความเจ็บจะได้ความไข้จะมี
จ้า
ขอให้มีแต่ความสุข
จ้า
ร่างกายแข็งแรงเด้อ
จ้าสาธุจ้าแม่
อืม
นี่
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
อืม
ยายน้องตีเด้อเข้ามาเยี่ยม
โอ้มีย่าน้องตีแหละ
ยายน้องตีเข้ามาเยี่ยม มาเยี่ยมแม่ทองพาที่ไร่ดอกตะแบกเด้จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มากี่คนเลย
มาสามคน
นะ
อืม
ว่าจะมาเยี่ยมนานแล้วแม่อยากมาแต่ว่าไม่รู้แหง <laughs> เลยวันนี้ เขาจะไปธุระกันก็เลยชวนเขาว่ามาบ้านตาดอกหน่อยเถอะอะไรวะ
อืม
โอ้แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ดีเนาะ
อืม
กินข้าวได้เยอะนะแม่อยู่เป็นมิ่งขวัญลูกตาม
เออ
โอ้แสดงว่าเป็นสาวงามใช่น้องขาวจั๊วะลั่ว
ขาวแม่ขาวเขาคนพวนเหรอพี่ คนพวนน่ะสาวพวนบ้านหมี่อ่ะพี่เขาจะขาว
ขาวหน้าตาดีจังเลยเนี่ย
เขาจะเหมือนคนจีนพี่คนพวนน่ะ ฮะ
หนูก็อยากรู้ได้มากราบนะแม่เอ้ย
<laughs>
ขอบพระคุณมากที่ยังมีบุญวาสนาได้มาหานะแม่เนาะ
ขอบใจ อืมขอบใจ หลายๆอุตส่าห์มาเที่ยวบ้าน
จ้ะ เอาไว้วันหน้าหนูจะมาใหม่นะ
เนี่ย
ถ้าหนูรู้แห่งแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องหลงแล้วเมื่อกี้หนูหลงไปตั้งไกลนะแม่
ลูก
หลงบ้านผู้ใหญ่เสิร์ช
นู่นหลงไปโรงเรียนโรงเรียนนู่นน่ะ
เออ
จ้ะโอ้แม่ก็ยังพูดรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ยความจำเป๊ะพี่แต่ตาไม่ค่อยเห็น
โอ้
ตาไม่ค่อยเห็นเรื่อง
อย่างพี่แอลน่ะเขาจะเห็นเป็นขาวๆนะพี่แอลนะ
เดี๋ยววันหลังหนูจะซื้อเสื้อมาให้นะ
เยอะแยะหมดพี่แอล แต่ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่งามๆแม่
จะใส่แต่ตัวเก่า
งาม
เออ
จะเป็นจะตายอะไรก็สวยไปก่อนเราสวยมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่
ลูกเต้าก็ซื้อมาให้
นั่นแหละ
แต่มันหลายตัวก็นุ่งไม่ค่อยอย่างว่าเนี่ย
ก็ใส่เยอะแม่ใส่ทุกวันละ3 ชุดก็ยังดี เดี๋ยวหนูจะกลับก่อนนะแม่เนาะเพราะว่าทางมันเขาทำทางแล้วหนูไม่ชินทางกัน
จ้า อ่า
จ้ะ งั้นหนูก็ลาคุณแม่เลยนะคะ
ขอให้ เออ
สาธุขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะจ้า
ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะ
คิดถึงนะแม่นะ
จ้า
จ้ะ
ๆเห็นแม่แล้วนึกถึงแม่เสงี่ยมเนาะ
ใช่คิดถึง
<laughs>
ฉันจะเห็นยายทีเดียวนึง
โอ้แม่หนูตายลำบากใจ
อืม มาเอ้ยมาบวชใครวะ
บวชได้นี่อ่ะ
สองครั้งไปตกเบ็ดมาครั้งหนึ่ง
อืม
มาเที่ยว
เที่ยวเถอะ
ยังมาเลาะ
ถ้าน้องหนูทำไม่ดีไม่งามไม่ได้ดูแลแม่หนูก็ขอเข้ามาลาโทษแทนมันด้วยนะแม่นะ
เครือกล้วย
จ้า
เพราะว่ามันอาจจะแบบติดใจคนละคนนะแม่เนาะ
อืม
ขอบคุณมากที่ได้มามีบุญวาสนาได้มาเจอเนาะแม่เนาะขอบคุณกรรมดีใช่ไหมแม่
จ้า
หนูดีใจมากเลยนะแม่นะที่ได้มานะแม่ขอบคุณจริงๆหนูก็คิดถึงแม่หนู
จ้า <laughs> ไปสบายแล้ว
ขอให้แม่อายุมากกว่ายืนอยู่กับลูกแม่ไปนานๆนะแม่นะ
จ้า ว่าจะคอยบวชให้ตีจะได้บวชหรือเปล่าตีไม่รู้
ได้อยู่หรอกปีหน้านี่แม่
อายุเป็นได้เท่าไหร่แล้ว
19 แล้ว
สิบ 19แล้ว
19กว่าแล้ว
ฮะ
เออ
มกราปีหน้าก็20แล้วแม่
ครับ
ดื้อไม่ได้ไอ้ตีอ่ะ
โอ้ยไปดูเลยไอ้ตีมันไม่เหมือนเขา
โอ้
มันบอกง่ายสอนง่าย
จ้ะแม่ก็รักเหมือนหลานเจ้าของเนี่ยแหละเนาะ
จ้ารักมันเหมือนลูกเหมือนเต้าเหมือนกัน
ขอบคุณมากนะแม่ ขอบคุณจริงๆที่แม่รักลูกหลานหนู
จ้า ยังไม่เห็นคนที่อยู่หัวพ่อดิ
พี่สาวเหรอคะ
ชื่ออะไรนะ
พี่พรมาพี่พรมาแต่แม่
มาตอนไหนอ่ะ
มา ไวๆนี่ก็มา ที่ว่าไปเยี่ยมใครอ่ะที่นครสวรรค์นะ มาพี่พรมาไม่มาแต่พี่โสมเลย สนิทเข้ามาแล้ว
ที่ส่งก็มาตั้งแต่บวช
เออนุ่นเออประมาณนั้นนะเออ
หลวงพ่อวัดหมี
มีใจคนเล็กน้องคนเล็กมาบ้างคนเล็กก็ชื่อไอ้นิดนะยังไม่เคยมาบ้างแม่
ประมาณนั้นนะ พี่พรก็มาพี่พรก็มา สนิทมามารับเมีย
มา หนึ่งมา
ก็มีหนูนี่แหละมาคนสุดท้าย
ค่ะ <laughs> ได้มาเจอกันนะได้มาเจอกันนะ อืม
ขอบคุณกรรมดีที่หนูได้มี
แล้วแม่ไอ้ตีไปทำงานอะไรทุกวันนี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันลูกหนูก็จริงแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย